บุ๋ย ปลาหมอช้างเหยียบ ปลาหมอช้างเหยียบ อันนี้ ปลาหมอธรรมดา ปลาหมอนา อันนี้ปลาหลด อันนี้ปลากระสูบ อันนี้ปลากระแยง อันนี้ปลากระเดิด อันนี้ปลาขาว อันนี้ปลาขาว อันนี้ปลา กระดี่ ทอดปลาแบบมากมายมหาศาล ทอดปลาพี่น้อง กับข้าวเหนียวกล่องใหญ่ๆ โหล่ะข้าวเหนียวเต็มกล่องอยู่บ่เนี่ย ข้าวเหนียวและ ทอดปลาพี่น้องทอดปลา ปลากระแยงพุ่น ไข่ปลากระแยง มาเด้อกินข้าวบัดนี้ วันนี้มี ปลากระดีทอด ที่เราไปดักมานะฮะ แล้วก็ซุปหน่อไม้แบบบ้านๆ ร้อนอยู่ เนื้อปลาฟูมาก นั่งกินใครๆก็เหลียวมองกันไหม โอเค อันนี้ปลาช่อน แดดเดียวทอด ข้าวเหนียวร้อน ลงไปมองเขาบ่อยู่บ่ อยาก คือเราค่อยบอกก็ได้ละพี่วันนี้ ซุปหน่อไม้ ปลากระแยงไข่ปลากระแยงทอด อย่างนี้เลยฟ้าบ มัน เนี่ย แต่ที่แซ่บที่สุดเนี่ย เป็นปลากระดี ปลากระดีอันนี้ ปลาขาวนะทอดแบบสดๆเลย เดี๋ยวดูดิมันมีไข่ไหม ไม่มีว่ะ แกะดู ฟักมา โชะฟับจะมีไข่อย่างนี้ จะมีไข่อย่างนี้ ลืบนี่ ไข่ป่า เนื้อปลาขาวๆดูเนื้อปลาขาวๆเนี่ย แบบนี้ ไฮไลท์อยู่ที่กระดีทอดนะฮะมันก็คล้ายๆปลา สลิดทอดนั่นแหละแต่มันตัวเล็กกว่า อันนี้จะแซ่บ เนื้อฟูไม่คาว เนื้อของย้อนทอดพี่น้อง อันนี้ปลากระสูบทอด ไม่เท่าไหร่ ปลาสดทอดแซ่บเลย อันนี้ปลาเข็ง ปลาเข็งทอด กรอบดี กินได้ทั้ง กระดูกเลย สุดสวิงลิงโก้ เอาโอเค กับวิถีชีวิตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซุปหน่อไม้และปลาทอดกินส่ำนี้ละ ผักบ่ต้องมีมาหลายยายอยากดอก <laughs> อันนี้ก็ผัก อันนี้ก็เนื้อ โอเค นี่ ซุปหน่อไม้ ใส่ใบขิงด้วย บายบาย ส่ำนี้แหละครับ